มือนยูโดอ่ะ
โอ้โห กางเกงไม่มีไซส์
คนนี้คืออาจารย์ผม
นี่อาจารย์เหรอเนี่ย
วันนี้อาจารย์
อาจารย์ผม
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
นั่นน่ะสิ อาจารย์เวลาเจอคู่ต่อสู้ผมต้องหลบยังไงฮะอาจารย์
เฮ้ย
โอ้ลบ
เฮ้ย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 เออ
อ๋อ
นี่
นี่
เฮ้ย
อาจารย์ผม
มันสักอะไรวะน่ะ
เออ
พ่อเจ้าชู้
เฮ้ย
อาจารย์ครับเวลาปีกองขึ้นมาเนี่ยลำมวยยังไงฮะ
ปีนะปี ปีมาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมทำเหมือนอาจารย์เลย
มึงมาด้วยกันไหมเนี่ย
อาจารย์ครับที่ซ้อมไม่ใช่อย่างนี้ฮะ
บอกอาจารย์ให้ดูเรื่อง
ลำมวยลำมวย
ลำมวยอ้าว
ยังไม่ต่อยลำมวยก่อน
ลำมวยลำมวยก่อนปี
อ่ะปีขึ้นมาปี ลำมวย
โอ้โหไอ้ตอมไอ้จิ๊บหาย ทิ้งหน้าที่เลยมันก็รู้ว่าเขาจะ
ปีขึ้นมาอ่ะลำมวยอาจารย์
ละ
เออเออเออ
ผมแพ้แล้วครับ
ยังไม่ได้เริ่มต่อยเลย
ผมแพ้แล้วครับอาจารย์ยืนรออยู่นี่ครับอาจารย์
มานี่เชิญนักมวยมา
กูมากับใครก็ไม่รู้
เฮ้ย
นี่นักมวยจากตองอูเนี่ย
นักมวยจากตองอูเนี่ยอาจารย์ผมเอง
มานี่อาจารย์มายืนตรงนี้มานี่เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้กาม
ครับผม
เดี๋ยวให้ผู้กาม เชิญเลย
ผู้กำร้องเพลงชาติ
เราผู้การใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
ตองอู
ผู้การอยู่
ผู้กามอยู่นี่ตองอูร้องเพลงชาติก่อน
อีตามนากะเต อีเตมะเลกะตาเกลงเกลงเกเป่งเทงมุยซีปีข้าวสากีมิกาเลยอาสากะปะเอา บายปะกะ รอบีเอ็มรับรางวัลกี่ชามกามีเทมองอะไรคุยอะไรกันอากินฮามาจิกาชาลีโจ
เริ่มชาติ
เพลงชาติยาวกันนะ
ขึ้นมาขึ้นมาเราจะเลี้ยงโจกันบายซีตีเกกเจอสอนรามบาลากาโอ้ซีมาคิวลาคูลา
เฮ้ย
อาดิจิตาอะไรคือว่าเทคือ
มาเข้าหมู
ฮีตามาลากาซู
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
ขีสูมาลูกาซีมีลาขีลาคูลาคาสีตากีและก็ตีโนโตเธอสอนรามบาลากาจูลำปีซี เอสาละกามีตูเฮตาชู
ทำไมสั้นจังอ่ะ
โมคีมาลีกาตา
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ
โมคามาลากาติมีลูกีลามีลามุยสุยกามหาดี
แอดมินสอนรามบาลักกะ
เฮ้ยเจอแม่เด็กขึ้นมาคงไหนอิสาชีสากามมาเจ โอ้ยสัตว์ว่าเทคือ อูลีมาลี
เออ
เฮ้ย
ไม่จบ
เพลงอะไรสามรอบยังไม่จบเลย
เพลงชาติ
เพลงชาติเหรอ
ครับผม
พอแล้วนี่เดี๋ยวฟังเพลงชาติผู้กามบ้าง
เพื่อน
ไอ้หนู
เพื่อน อันใครนะอาจารย์เหรอ
โชเล่
นูน
ช่วยบอกอาจารย์ให้อยู่เฉยๆ
อ๋อคนนู้น
อันนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์
ช่วยบอกอาจารย์ให้อยู่เฉยๆได้ไหม
อย่าคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยทุกวันนะ
นี่ อาจารย์โยดา
ขอบคุณครับ
ก็เล่น เออ
ไอ้หนู
นักมวยเดินให้มันเข้มแข็งนักมวยอ่ะ
เมื่อกี้ตองอูเขาร้องเพลงชาติไปแล้ว เดี๋ยวเป็นการเคารพเพลงชาติผู้กามบ้าง
ครับผม
ไอ้หนูร้องเพลงชาติผู้กามให้ดังๆฟังชัดๆให้ชาวตองอูได้ยิน มา
จบแล้วเหรอ
เอ้ยจบ
เดี๋ยว ครูกูยังไม่ทันคำนับเลยนะ
แบบย่อ
แบบย่อเหรอ
แบบย่อ
ได้
มาเชิญนักมวยกลางเวทีด้วยครับ
ครับผม
พร้อมแล้ว ในการเข้าแรกเราจะเริ่มการไหว้ครูเพื่อเป็นการ นึกถึงครูบาอาจารย์ครับของนักมวยทั้งสองที่ได้สอนเชิงมวยมา นักมวยฝ่ายตองอูครับนี่ก้มกราบอาจารย์
น็อกแล้วเหรอครับ
น็อกแล้ว ไอ้หนู
ดีนะผมเอามือบังไว้
ไอ้หนูเราไม่ได้เตะเขาเราต้องให้พรเขาต้องบอกว่าชกดีๆนะ
อาจารย์ ให้พรครับ
ให้พรให้พร
อาจารย์สะดือดำมากครับ โอเคไปไหว้ครู อย่าใจหาย
ช่วงแรกครับเป็นการไหว้ครูระหว่างนักมวยทั้งสองครับจากผู้กามและตองอู
แล้วทำไม
นี่ เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าไปเตะเขานะลูก
นักมวยจากผู้กามครับคนนี้ หน่วยก้านดีครับ ฟิตร่างกายมาอย่างดีครับ
เฮ้ยตีนมันหายไปไหนวะ
โอ้โห ครูกับศิษย์ล้ำเหมือนกันเป๊ะเลย
ว้าวเดาเก่งติดพ่อ
พี่ครับ
ฮะ
ไม่มีใครมองผมเลยฮะ
อาจารย์มานี่ก่อนมา
ลำไปเลย
ไปอาจารย์ลำ อาจารย์ลำตามลูกศิษย์
ลำตาลูกศิษย์ มันคุกเข่าแล้วตีนหายไปเลย เออ
เฮ้ย
เออ
ครูมวยมึงสอนท่าอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยเอาแต่หลายๆท่าสิ
โอ้โหนี่โอ้โหสอนมา
เออเออ เออ เอ
มวยรำท่าแปลกๆว่ะ ชมลีลาการไร่รำมวยครับ จากนักมวยทั้งสอง
มันนึกอยากจะเล่นอะไรมันก็เล่นนะเนาะ
นักมวยจากตองอูครับนี่ วันนี้เพิ่งเพิ่มน้ำหนักมาไปนู้นไปนู้น เอ้ยเอาแล้วครับ
ยังยัง
เป็นการท้าทายกันกลางเวทีครับเอ้ย นี่เป็นการท้าทายฮะท้าทายท้าทายไปแล้ว <laughs> นึกว่าจะสู้ นี่ครับไหว้ทั้งสี่มุมสี่ทิศ ลูดเชือกเดินมาเจอกันกลางเวที รอด โอ้โหครูยังรอดศิษย์ก็ต้องรอด เดินกันมาเจอกลางเวทีครับทำไงฮะ
เฮ้ยไปหันทางขาให้มันทำไมล่ะ
อย่าทางขาสิ และครับลีลาการไล่รำมวยครับสมัยก่อนจะมีท่วงท่าแต่ละท่วงท่าครับ นักมวยจากผู้กามใช้ท่าพระรามแผงสอนหยิบสอนขึ้นมาแล้วเล็งไปที่นักมวยจากตองอูปุ๊บ ขวาสอนมาหัก ทิ้งนี่แหละ
แลบลิ้นโชว์มัน
ไม่ยอมครับนักมวยจากผู้กาม จดจดจ้องจ้องหยิบสอนขึ้นมาใหม่ แล้วเล็งไปที่นักมวยจากตองอูแผลงสอนไปจังหวะนี้ปุ๊บหลบ หลบได้ไหม หลบได้อ๋อหลบได้เน่ หัก ทิ้งอีกแล้วแหล่ ไม่ยอมครับนักมวยผู้กามหยิบสอนดอกที่สามขึ้นมา เล็งไปที่นักมวยจากตองอูวิ่งเข้ามาเตะ อะไรของมันวะเนี่ย แผงสอนไฟหลบได้อ้าวเฮ้ย โดนสอนพระรามเข้าแล้ว
เอ้ย เล็งผิดปะเนี่ย โอ้โห
สอนพระราม
มานักมวยทั้งสองเชิญกลางเวทีครับ รับรู้กฎกติกาครับ ห้ามต่อยต่ำกว่าเข็มขัดนะครับห้ามกัดหู นะครับกรรมการสั่งห้ามยุติ
ออกมาก่อนครับ
ถือว่าการชกทั้งหมดเป็นการยุตินะครับพร้อมแล้วนักมวย
ลูกศิษย์
ยกที่หนึ่งชกเอาละครับตอนนี้นักมวยทั้งสองอยู่กลางเวทีครับนักมวยต่อยซ้ายแดงต่อยขวานักมวยตีเข่าก้านคอโอ้โหโคแรงแล้วตอนนี้จังหวะนี้มาแล้วมาแล้วยังไงอะ
เล่มึงเบาๆดิมึงเบาดิเดี๋ยวมึงเบาๆดิ
นักมวยต่อยแล้วต่อยมันจะล่วงแล้วแดงจะล่วงแดงไม่เอาแล้วถอยแล้วถอยแล้วมึงแพ้แล้วมึงไม่แพ้เป็นไงมึงก็แพ้กูแพ้มึงเข้ามุมไปแล้ว
จะไม่ต่อยกันแล้วมึงสู้มันมาสิ ไม่เอาอะไรกันแล้วมึงจะ ไม่แพ้ มึงแพ้มึง อันนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่า
ยังไม่ได้ต่อยเลยครับ
ไม่ต่อยกันนะ
อ๋อเอาใหม่
เฮ้ยดูคนเลย
ชก นักมวยครับโอ้โห จอกกลางเวทีครับ วันนี้นักมวยจากพุกามต้องบอกว่าเป็นต่อเยอะครับ โอ้โหอะไร โอ้โหโอ้ยโอ้ยหัวหน้าโอ้ยหัวจมูกหัวจมูกแต่ไม่เป็นไรครับ
อืม
ฝ่ายนักมวยจากพุกามตัดสินใจปัดป้อง ปัดป้อง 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 มึงทำอะไรเนี่ย
ก็มึงบอกปัดป้อง
แผลยังไม่แห้งดี
แผลเน่า
มีกลิ่นมีกลิ่นอ่ะ กูหมายถึงว่าปัดป้องเวลามันเย็บเข้ามา
เอาไม่รู้นึกว่าปัดป้องแบบนี้
ไม่ใช่ปัดป้องแบบนี้เอาไปชก ไม่ยอมแล้วครับนักมวยจากพุกามพอจะจ้องตัดสินใจไม่ปัดป้องครับแต่ตัดสินใจ ทิ้งหมัดซ้ายเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วมานี่ ไป ตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย ทิ้งหมัดขวา
เฮ้ย
แล้วเข้าไปเฮ้ย เป็นอะไร
รู้ไปไหนล่ะ
อ้าวแล้วมึงทิ้งไปทำไมอ่ะ
ก็มึงบอกทิ้งหมัดซ้ายทิ้งหมัดขวา
กูหมายให้ถึงว่าทิ้งเข้าชายโครงมันไม่ใช่ทิ้งนวมแบบนี้
มึงก็บอกได้ต่อยเข้าชายโครง
โอ้โหแล้วนวมกูโกงน้ำหนักมาให้ด้วยเนี่ย
แล้วมันเอาไปแล้วทำไงอ่ะ
ทำไงแล้วยอมไม่ได้แล้วเอาเข้าไปชก
มา
ตอนนี้นักมวยจากตองอูครับเย็บซ้าย เย็บขวา เย็บซ้ายเย็บขวาหมัดคู่
เอาเป็นอะไรเอ้าเฮ้ยมึงไม่ต่อยมันนะ
เหี้ยมึงใส่อย่างนี้กูต่อยไงอะ
หมดยกที่หนึ่งแยกไปครับผม
เอาคืนเข้าไปเลย
เอาไม่ดีตั้งใจชกเลยดิ
เอาไง เออ
เฮ้ยเรามีเกียรติศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันนะเว้ย มึงอย่าไปกลัวดิทำไมต้องเอาหน้าหลบเป็นไรเอาหน้าหลบทำไมนักหนา
ชนะแล้ว
เชิง
อ๋อเชิง
ใช่เชิง
เฮ้ยมึงดูนักมวยมึงด้วยดิ
ไม่เป็นไรมันเป็น
เขากำลังติวอยู่
ตอด
มึงมองกูสิ มานี่มึงมองกู กูฟังมึงฟังกู
ฟังอยู่
มึงฟังกูก่อนเวลามึงเข้าไปคู่วงในเนี่ยมันช่วงมันไม่ได้ใช่ไหมช่วงมันสู้มึงไม่ได้
กูรู้แล้ว
มึงเป็นอะไรเนี่ย
มึง เฮ้ย
มึงไปเตะเขาแล้วมึงล้มเองเนี่ยนะ
มันเขี้ยว
เออทำไมเกี่ยวงั้นชกยกที่สอง คู่ครับตัดสินใจจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องครับ นักมวยจากตองอูเข้าไปคู่วงในคู่วงในเข้าไปคู่วงในแล้วตอนนี้ครับ คู่วงในก็อยู่กลางเวทีกลางเวทีกลางเวที เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห
เออ แล้วเขาก็มองหน้ากัน กิมิโนโตะนิคาดิราสนิกาโดนิโตนิคานิคานิรานิสนิกา เฮ้ย มาทำอะไรอ่ะ
เขามองตา
แหมเขามองตาแค่นี้มึงก็หวั่นไหว
ถามพี่เขาหน่อยได้ปะ
ว่า
เขารู้จักเต่าเหยียบโลกไหม
เขาไม่ใช้ต่อย
เขาเหยียบแล้ว
ชก
ชกนะ
ไปเพื่อนเอาชนะให้ได้
ตอนนี้ครับ นักมวยจากตองอูตัดสินใจใช้ไม้เด็ดครับเป็นท่าไม้ตายใช้หมัดสอยดา
โอ
ว
้ เล็งเลยเพื่อนเน้นๆเลย
เป็นภาพ slow motion ครับหมัดสอยดา
น็อกให้ได้
ว
เฮ้ย แฟบ
เฮ้ย
อยากได้น้ำปลา
เฮ้ย มึงมั่วแล้วเนี่ย
เสยข้างมัน
ไม่รู้ว่าหมัดสอยดาวอ่ะ
เสยข้างมัน
เอาใหม่ ชก ตอนนี้ครับนักมวยจากผู้กาม เกิดความเสียเปรียบครับเพราะนักมวยจากตองอูกำลังจะใช้ท่าน็อก ตัดสินใจ ใช้ท่า หนุมานถวายแหวน โอ้โห นักมวยจากผู้กามกำลังเมาหมัดครับ แต่ในขณะที่นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อก
น็อกเลยเพื่อน
สายตาเขาดันเหลือบไปเห็นหญิงงามจากผู้กามประเทศ
เอาเลยเพื่อน
ทำให้เขาละสายตาจากศัตรู นักมวยจากผู้กามได้โอกาสใช้บาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ
เฮ้ย นิดเดียวเอง ไปมองอะไรวะเนี่ย
อะไรนะครับ เห็นไม่ชัดเหรอ เห็นไหมด้านนี้เห็นไหม ไม่เห็นอะไรนะ ไม่เห็น ถ้าท่านไม่เห็นเดี๋ยวเราจะ replay ให้ท่านชมอีกรอบหนึ่งครับไอ้หนู replay ทันใดนั่นเองครับ
อ่ะดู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 ด้วย
ในขณะที่นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อกนักมวยจากผู้กามสายตาเขาเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศทำให้เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้นักมวยจากผู้กามเลยตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ อะไรนะครับ อะไรนะ เอาตอบกันให้พร้อมๆกันดังๆเห็นไหม โอ้โห แต่เมื่อท่านผู้ชมไม่เห็นเดี๋ยวเราลิอะไรนะเฮ้ยเบล
ครับ
เขาบอกว่าค่าแตก
จริงป่ะ
เนี่ยแตกแอนตาซินจ่ายเข็มละ500
ขอบคุณมากครับแม่
โอ้ยเบล พอโดนแล้วได้เว้ย เหน็บที่เนื้อเลยก็ได้